ลงหน้าสดลงไปใน story คนก็คือ DM มาถามกันเยอะมากเรื่องผิว มาเดี๋ยววันนี้หมิวจะมาแชร์ให้ฟังค่ะ คือหมิวใช้ stemcell สดทุกคน แล้วถ้าเป็นของแท้จะต้องสแกนได้แบบนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูนะคะว่าใช้แบบไหน
ขั้นตอนนี้จะชอบมากคือการผสม2สิ่งนี้เข้าด้วยกันนะคะ ใส่เข้าไปในขวดที่เป็นผงแบบนี้ ก็จะมีจุกมาให้
ผสมเสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าให้เข้ากันเลย
ในเซตอะเขาจะมีตลับยาชามาให้ด้วยนะคะหมิวเป็นคนที่ไม่ชอบแปะยาชา เฮ้ยเราทนได้มันไม่ได้ขนาดนั้นอินจะเป็นแบบนี้ทุกคน คือด้านหลังเขาจะมีเขียนบอกเลยว่าเราจะหมุนปรับระดับความลึกแค่ไหนก็ได้เนาะ เริ่มกันเลยค่ะ
ขั้นตอนนี้หมิวเอาตัว stemcell ที่หมิวผสมเมื่อกี้นะคะ มาหยอดที่หน้าก่อน
เกลี่ยไปก่อนนะ part ที่สนุกที่สุดละ ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะลงลึกขนาดไหน คือจิ้มในระดับที่ผิวทนได้ กดปล่อย กดปล่อยแบบนี้ไปเลยนะคะ เวลาที่เราทำนะคะ หน้าเราอ่ะมันจะมีการแดงๆนิดๆ ไม่ต้องกังวลนะคะ มันจะหายไปเองภายใน 2-3 ชั่วโมง
ใครอยากเน้นตรงไหนเป็นพิเศษก็สามารถทำได้เลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วแค่นี้เองทุกคน เราไม่ต้องล้างหน้านะคะ ปล่อยให้ตัวยาเขาซึมไปเลย เราก็ทามอยเจอไรเซอร์ที่เรามีอยู่ได้เลยค่ะ เราลงไปเลย
ผลของการใช้น่าจะมีความฉ่ำน้ำกลิ้งบนหน้า ใครอยากได้เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ